สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการตรวจสอบการเท่ากันของอัตราส่วนโดยใช้การคูณไขว้ จากคาบที่แล้วที่เราได้เรียนไปก็คือจะเป็นเรื่องของการหาค่าอัตราส่วนที่เท่ากัน โดยมี 2 วิธีเลยก็คือจำได้ไหมคะ วิธีแรกก็คือการคูณ อย่างเช่นถ้าครูให้หาอัตราส่วนที่เท่ากับ1ส่วน2นักเรียนก็สามารถนำ2มาคูณทั้งเศษและส่วนก็จะกลายเป็น2ส่วน4หรือเอา3มาคูณทั้งเศษและส่วนต่อเลยก็ได้ ก็จะกลายเป็น6ส่วน12อันนี้คือการใช้การคูณ อีกวิธีหนึ่งก็คือการหาร ถ้าครูให้หาอัตราส่วนที่เท่ากับ8ส่วน16นักเรียนก็สามารถนำตัวเลขอะไรก็ได้ที่มาหารได้ทั้ง8และ16ครูจะเอา2หาร ก็จะเหลือ4ส่วน8เอา4หารต่อเลยได้ไหม ได้เหมือนกัน ก็จะกลายเป็น1ส่วน2อันนี้ก็คือการหาร อันนี้ก็จะกลายเป็นการเรื่องทบทวนในคาบที่แล้วนะคะ ส่วนในคาบนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบการเท่ากันของอัตราส่วนโดยใช้การคูณไขว้ เขาบอกว่าโดยทั่วไปเนี่ย เมื่อ A B C และ D เป็นจำนวนบวก เราสามารถตรวจสอบการเท่ากันของอัตราส่วน A ส่วน B และ C ส่วน D โดยการคูณไขว้ แล้วพิจารณาผลคูณไขว้ก็คือ A คูณ D และ B คูณ C ตามหลักการดังนี้ 1. เขาบอกว่าถ้า A คูณ D เท่ากับ B คูณ C แล้ว A ส่วน B จะเท่ากับ C ส่วน D หรือว่า 2 เขาบอกว่า A คูณ D ไม่เท่ากับ B คูณ C แล้ว A ส่วน B ก็จะไม่เท่ากับ C ส่วน D จาก2หลักการข้างต้นนะคะ เราจะสามารถสรุปได้ว่าถ้า A ส่วน B เท่ากับ C ส่วน D แล้ว A คูณ D จะเท่ากับ B คูณ C นั่นเองทีนี้มาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่าง2ส่วน3 2ส่วน6และ15ส่วน45เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันหรือไม่ เราก็ใช้หลักการคูณไขว้2ส่วน6กับ15ส่วน45ใช้หลักการคูณไขว้ คูณไขว้ เราก็จะได้อะไรคะ เราก็จะได้ 2 ที่คูณอยู่กับ 45 และ 6 คูณกับ 15 ก็จะกลายเป็น 90 และ 6 คูณ 15 ก็เป็นอะไรคะ เป็น 90 ดังนั้นเราสามารถสรุปได้ว่า 2 ส่วน 6 ก็จะมีค่าเท่ากับ 15 ส่วน 45 หรือเป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน ต่อมา เป็นแบบฝึกทักษะที่ 2.5 นักเรียนสามารถทำไปเลยก็ได้นะคะ อย่างเช่นข้อที่ 1 เขาบอกว่า 3 ส่วน 8 และ 12 ส่วน 32 ก็จะใช้การตรวจสอบการเท่ากันโดยการคูณไขว้ก็คือ 3 ส่วน 8 แล้วก็ 12 ส่วน 32 คูณไขว้เหมือนเดิมเลย ก็จะกลายเป็น 3 คูณอยู่กับ 32 และ 12 คูณอยู่กับ 8 นั่นเอง 3 คูณกับ 32 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 96 และ 12 คูณ 8 ล่ะ ก็ได้อะไรเหมือนกัน ได้ 96 เหมือนกัน แสดงว่าข้อที่ 1 เราต้องเติมเครื่องหมายอะไร เติมเครื่องหมายเท่ากับ มีข้อไหนอีกที่สงสัยไหมคะ ในข้อที่ 4 นักเรียนต้องเปลี่ยนตรงนี้นะคะ ให้เป็น 2 ส่วน 3 แล้วตรงนี้เราต้องมาหาอัตราส่วนก่อน ทำยังไงคะ ก็เริ่มที่อะไร ก็จะเริ่มที่ 1 ส่วน 1 ส่วน 3 ต่อ 1 ส่วน 2 แบบนี้ทำยังไง เราจะได้อัตราส่วนยังไงคะ แบบนี้ ก็ใช้การคูณไขว้ มันก็จะกลายเป็น 1 ส่วน 3 กับ 1 ส่วน 2 คูณไขว้เหมือนเดิมเลย ก็จะเป็น 2 ส่วน 2 ส่วน 3 นั่นเอง มันก็จะเป็น 2 ส่วน 3 ดังนั้น 2 ส่วน 3 เป็นยังไงกับ 2 ส่วน 3 ก็จะเติมเครื่องหมายเท่ากับ พอได้ไหมคะ ส่วนในข้อที่ 2 นักเรียนก็ทำคล้ายๆเหมือนเดิมเลย อาจจะเริ่มที่จับคู่กัน อย่างเช่น 3 ส่วน 5 กับ 1 ส่วน 3 ก็จับคู่การคูณไขว้ก็จะเป็น 3 คูณ 3 เป็น 9 5 คูณ 1 เป็น 5 อันนี้ได้ไหมคู่นี้ไม่ได้ คู่ต่อมาก็คือ 3 ส่วน 5 กับ 0.6 ส่วน 1 คูณไขว้ ก็3คูณ1เป็น 3 5คูณ6 30 ใช่ไหมคะ แต่ว่ามีทศนิยม1ตำแหน่งก็จะเหลือ 3 แสดงว่าจะมีตัวนี้ด้วย อีกคู่หนึ่งหาเองได้ไหมลองหาเองนะคะสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ อย่าลืมส่งงานครูด้วยนะคะ